อ่ะแล้วก็
ไอ้ไรเนี่ยนี่ดาตายฮะ
อ่ะเสียงคนโหดมาก่อนนะ
โอ้ย
<laughs> ก็ เราก็ มาตอบเล่นสนุกสนุก
Say goodbye.
ตอนที่ห้าหรือเปล่าไม่หรือไม่ก็สี่ ตอนนี้ในเกมก็ เนี่ยสี่โมงห้าสิบหกนาที เซิร์ฟมีสิบสองคน เราก็กำลังจะไปหาพี่กันกันนะ พี่กันก็หลุดอยู่แล้วก็วิ่งลงพาง อ่ะเข้ามาแล้วตัววีเห็นอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้อยู่ในเมือง จะตายก่อนหรือเปล่า ก็ที่ถ่ายมาก็
สัตว์เข้ามาคนเหลือกี่คนเอง
ไว้ ไว้กัน ดักเกิดเอ๊ะดัก safe zone นะ <laughs> แบนให้หมดพวกนี้ กฎของเซิร์ฟ กัน
เออ
เมื่อกี้พอกูเริ่มอัดคลิปนี้เสียงโหดมาก่อนเลยฮะ
เออ โอ้สิบแปดคนแล้วแป๊บเดียว
แล้วมันขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ขึ้นเขาก็ได้ แอดมินนี่ก็ชอบวางสิ่งกีดขวางไงฮะ แอดมินหรือว่าคนวาง
ไม่รู้
กว่าคนอื่นนะ
มาเลย
ขึ้นเขาเลย แล้วก็ ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> สูงจัด มัน มันสูงเนี่ย เสียงกระโดดแน่ ตัวผู้หญิงเสียงผู้ชาย โอ้ย สดักก็ชื่อชัดเจนอยู่แล้ว มาฝั่งนี้ดีกว่า โอ้ย ต่อไปแล้วนะ โอ้ยเสียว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  โอ้ โอ้ยรู้สึกว่าเสียว
กูกูไปตายกันเอา
รอก่อน เราต้องไปตายพร้อมกันนะ กูยิงแล้วหนึ่งไง สัตว์แม็กหมดชิบหาย ครึ่งชั่วโมง
แม็กมันเยอะอย่างไรเหี้ย
เออ ไอการช่วยกูด้วย
มาแล้วมา เอา วิ่งวิ่งตายฮะ โดนทนายเก็บเสียงแน่เลยเหี้ย นัดเดียวนอนเลย
กูนี่แม็กหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ตากระโดดกระโดดเก็บปืนกูเนี่ยเสียงไปเลยตายก็ตาย
มึงดูเลือดกูดิไอ้สัตว์แค่ตีนเลย
<laughs> วิ่งไม่ได้แหละ
วิ่งได้ ไอสัตว์เดินมาตูก็ยิงแล้วฮะ ไอ้เหี้ยนั่นหันหลังให้กูไงฮะยิงตาย พอหันไปไปสนีเจออีกคนนึงไง มีกลนี่เหี้ย ยิงกันร้อย
โอ้
ยศทักกับเอาโลนี่เกลื่อนเซิร์ฟมาฮะ กูเอาไงดีวะ โอ้ยคนวิ่งวิ่งมาแล้ว นั่น
ไม่รู้จะทนได้
สัตว์เอ้ยถ้าแม็กไม่หมดแน่